ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก ทนายอั๋นบุรีรัมย์นะครับจี้กกตสอบฮั้วสวที่นะครับบุรีรัมย์เนี่ยใช้บ่อนไก่ของนักการเมืองเป็นที่นะครับสมัครนะครับก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าวันนี้นะครับทนายอั๋นเองนะครับได้ตั้งข้อพิรุธและตั้งคำถามนะครับในเรื่องของการฮั้วนะครับเรื่องของการเลือกสวนะครับโดยเฉพาะที่บุรีรัมย์เนี่ยนะครับว่ามีการใช้บ่อนไก่ของนักการเมืองเนี่ยเป็นที่สมัครเอ๊ะ เวลาที่สมัครนะครับสวต้องไปสมัครที่บ่อนไก่หรือยังไงครับทนายอั๋นเนี่ยจี้กกตนะครับสอบรวมกลุ่มซุ่มใช้บ่อนไก่นักการเมืองท้องถิ่นบุรีรัมย์เนี่ยเป็นที่สมัครสวส่อการเมืองนะครับจ้างฮั้วเรียกร้องกกตบุรีรัมย์เปิดห้าสิบเอ็ดรายชื่อที่ถูกตัดสิทธิ์ว่าเป็นใครบ้างพร้อมขอทำหน้าที่อย่ารับใช้บ้านใหญ่เมื่อเวลา สิบสามนาฬิกายี่สิบนาทีของวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากกตนายภัทรพงศ์สุภักษรหรือว่าทนายอั๋นบุรีรัมย์เนี่ยได้เข้ายื่นต่อกกตให้ตรวจสอบกรณีที่มีการรวมกลุ่มกรอกใบสมัครสวที่บ่อนไก่ของนักการเมืองท้องถิ่นในจังหวัดบุรีรัมย์ นายภัทรพงศ์กล่าวว่าปกติแล้วเขารับสมัครสวที่นะครับที่ว่าการอำเภอแต่ที่จังหวัดบุรีรัมย์แปลกมากไปสมัครสวกันที่บ่อนไก่ซึ่งเป็นบ่อนไก่ของสจบางคนโดยมีนายกอบตนะครับเกณฑ์ชาวบ้านไปสมัครน่าสังเวชใจเป็นที่สุดนะครับมีชาวบ้านบางคนเขียนคำว่าวุฒิสภายังไม่ออกแล้วจะมาสมัครเป็นสวและยังมีปลัดใหญ่อาวุโสอำนวยความสะดวกแอบเอาใบสมัครมากรอกข้อมูลให้อย่างเรียบร้อยนะครับตนมาวันนี้นะครับก็เพื่อจะให้กกตกลางไปตรวจสอบดูนะครับตนนะครับก็อยากจะถามว่านายแสวงบุญมีเนี่ยเลขาธิการกกตที่เป็นคนบุรีรัมย์จะถามย้ำว่าเมื่อไหร่มีการเลือกตั้งนะครับคนพูดถึงบุรีรัมย์ในลักษณะที่ดูถูกดูแคลนนะครับว่าอยู่ภายใต้อานัตของบ้านใหญ่เลือกตั้งนะครับทุกครั้งสกปรกทุกครั้งในจังหวัดบุรีรัมย์นายแสวงเป็นคนมีอำนาจหน้าที่โดยตรงเกี่ยวกับเรื่องของการจัดการเลือกตั้งให้เที่ยงธรรมแต่ไม่เห็นทำอะไรเลย นายภัทรพงศ์ยังกล่าวต่ออีกว่ากกตได้อะไรจากการออกระเบียบแนะนำตัวของผู้สมัครสวที่มีการจำกัดสิทธิส่วนบุคคลในการสร้างระเบียบในการเลือกสวหรือคุณมีวัตถุประสงค์อะไรในการแอบแฝงบางอย่างเป็นที่ทราบกันดีว่าการเลือกสวครั้งนี้ประชาชนไม่ได้มีส่วนร่วมอะไรเลยอาจจะมีการเห็นและแนะนำตัวแต่กกตดันไปสร้างเงื่อนไขระเบียบ ปิดนะครับเพื่อไม่อยากให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมหรือรับรู้อะไรเลยและท้ายที่สุดนะครับจะเกิดการฮั้วกันและมีการจ้างกลุ่มกันเองของฝ่ายการเมืองนะครับสสทั้งหลายทั้งนักการเมืองในแต่ละจังหวัด หรือที่เรียกกันว่าบ้านใหญ่นะครับที่ส่งพวกลูกกระจอกของตนเองมาลงสมัครจึงเรียกเป็นอื่นไปไม่ได้นอกจากคิดว่ากกต.ต้องการให้การเลือกสวครั้งนี้เป็นเรื่องสกปรกโสโครกแบบนี้อย่างนั้นหรือ นายนะครับทนายอั๋นนะครับหรือทนายภัทรพงษ์ยังกล่าวต่อว่าตัวอย่างเลขาธิการกกต.มิได้นะครับไม่ได้เป็นเดือดเป็นร้อนเลยจากการเลือกตั้งสสเมื่อปีสองห้าหกสองนะครับสกปรกมีบัตรเขย่งเกิดขึ้นและการเลือกตั้งในปีสองห้าหกก็มีความไม่โปร่งใสหลายประการแล้วการเลือกสวยังไม่เกิดขึ้นเลยก็มีท่าทีในการเลือกตั้งครั้งนี้ว่าจะสกปรกโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่กกต.คือผู้ที่ออกแบบการเลือกตั้งครั้งนี้สุ่มเสี่ยงว่าจะสกปรกด้วยการฮั้วกันและการรวมกลุ่มกันของคนที่เป็นบ้านใหญ่ในแต่ละจังหวัดสุดท้ายกกต.รู้หน้าที่ของตนเองหรือไม่ว่าต้องจัดการการเลือกตั้งให้บริสุทธิ์ให้กับประชาชนรู้สึกอุ่นใจเมื่อมีพวกคุณแต่หลายครั้งตนเชื่อว่าพวกคุณนะครับคือคนที่ทำลายที่มาจากเจตจำนงบริสุทธิ์ของประชาชนดังนั้นการเลือกสวเขาอยากเห็นคนที่มีความรู้ความสามารถไม่ใช่อยากเห็นสวที่ตกอยู่ภายใต้อานัตของนักการเมืองหรือไม่เป็นที่ขี้ข้าของนักการเมืองแต่ไม่เป็นไรตนประกาศอีกรอบว่าผมกับนายแสวงและกกต.จะต้องวัดกันให้ถึงที่สุดสัปดาห์หน้าผมจะไปตามต่อที่กองบังคับการปราบปรามเรื่องที่แจ้งความจับนายแสวงวันนี้นะครับตนขอนำชื่อนามสกุลของคนบางคนที่เกี่ยวข้องให้กับกกต.ไปตรวจสอบและฝากถึงกกต.บุรีรัมย์สำหรับเจ้าหน้าที่ที่รับใช้บ้านใหญ่ทำอย่างกับได้เงินมาจากบ้านใหญ่หรือเปล่าไม่รู้แต่ทำตัวรับใช้ขี้ข้าบ้านใหญ่สำหรับกกต.ที่บุรีรัมย์บางคนและทราบมาว่านะครับกกต.บุรีรัมย์ได้ตัดสิทธิผู้สมัครเขาห้าสิบเอ็ดคนเนื่องจากไปสังกัดพรรคการเมืองแต่ไม่ได้บอกว่าพรรคการเมืองไหนบ้างตนอยากรู้ว่าห้าสิบเอ็ดคนที่ถูกพรรค มีคนของพรรคภูมิใจไทยบ้างหรือเปล่ากล้าตัดคนของพรรคภูมิใจไทยไหมกกต.กล้าไปยุ่งกับคนของภูมิใจไทยไหมตนจะดูน้ำหน้ากกต.ที่บุรีรัมย์ด้วยนายภัทรพงศ์หรือว่าทนายอั๋นกล่าวอันนี้เป็นข้อมูลนะครับที่ทนายอั๋นออกมาเดินหน้าชนกับกกต.นะครับก็ต้องบอกว่าทนายอั๋นทั้งบุกทั้งลุยนะครับทั้งแฉในทุกๆเรื่องเกี่ยวกับกกต.มีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ